ครับช่วงนี้นะครับก็คงจะรอกันมานานแล้วนะครับผมจะปล่อยศิลปินเบอร์แรกสักเบอร์หนึ่งดีกว่าเนาะนะครับนักร้องท่านนี้นะครับท่านเป็นคนเพชรบุรี นะครับท่านเป็นคนเพชรบุรีครับวันนี้ท่านก็รับราชการก็ท่านก็เกษียณอายุแล้วก็มาร้องเพลงให้พวกเรามีความสุขเต็มที่นะครับท่านได้รับรางวัลแผ่นเสียงพระราชทานทองคำนะครับเมื่อปีพุทธศักราช 2514 โอ้นานแล้วนะครับบทเพลงของท่านยังมีความไพเราะอยู่นะครับผมนะครับหลายๆท่านตรงนี้นะครับคงจะได้ยินได้ฟังแน่นอนนะครับโดยเฉพาะ คนอายุเลข 4 ขึ้นไปที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ เพลงประเภทงานสงกรานต์นะครับผมอีกไม่กี่วันเนี่ยอีกประมาณ10 วันนี้ก็ถึงจะถึงเทศกาลงานสงกรานต์นะครับบทเพลงของท่านต้องได้เปิดนะครับไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนนะครับเพลงที่โด่งดังสร้างชื่อให้กับท่านนะครับเป็นผลงานการประพันธ์เพลงของครูไพบูลย์บุตรขันนะครับรุ่งเพชร แหลมสิงห์นี่ก็เป็นศิษย์คนแรกนะครับในสายลูกทุ่งนะครับผมในสายลูกทุ่งนะครับ ฝนเดือน 6เนี่ยเป็นเพลงดังที่สร้างชื่อให้กับรุ่งเพชร แหลมสิงห์เป็นอย่างมากนะครับผมบทเพลงของรุ่งเพชร แหลมสิงห์เนี่ยมีมากนะครับไม่ทราบว่าท่านรู้จักบทเพลงของรุ่งเพชร แหลมสิงห์สักกี่เพลงนะครับรุ่งเพชร แหลมสิงห์นี่บันทึกเป็นเสียงไว้นะครับประมาณนะครับโดยประมาณไม่ต้องนับเป็นจำนวนที่เท่าไหร่นะครับประมาณ 1,100 เพลงนะครับท่านมีครบกันหรือยังนะครับวันนี้นะครับท่านอาจจะ ผมไม่ทราบว่าท่านเอาซีดีมาจำหน่ายหรือเปล่านะครับผมเป็นบทเพลงที่ทรงคุณค่าที่สมควรที่จะเก็บไว้นะครับผมครับณวันนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านพบกับรุ่งเพชร แหลมสิงห์
ปรบมือสิครับ ขอให้รวยขอให้รวย ยางเดือน11น้ำเริ่มไหลนอง พอเดือน12น้ำในคลองก็เริ่มจะสูง ครั้นถึงเดือนยี่น้ำก็รีไหลลงไหล ลง ตกเดือนสามน้ำก็คง แห้งขอดตลอดลำคลอง เมื่อเดือน11น้องให้สัญญา ชวนพี่มาหา มันควันตาในเดือน12พี่เตรียมกันมาทั้งรับปากไว้จะทองแต่ความหวังของพี่ก็ต้องพัง ทลายเหมือนชายฟ้าผ่า เพราะว่าเดือนนี้ได้ข่าวน้องมีแฟนใหม่ โอ้ยน้ำใจ น้ำใจสาวชาวบ้าน ช่างเป็นไปได้ ดังสายน้ำเจ้าพระยา พอถึงเดือนสี่เดือนห้า ลำเจ้าพระยาก็แห้งลง เมื่อเดือน11น้ำเริ่มไหลนอง เพ็ญเดือน12พี่และน้องร่วมลอยกระทง แล้วยายเดือนนี้ น้องของพี่รักเริ่มถอยลง เหตุไฉนน้ำใจลงไหล ถอยลงเมื่อน้ำเดือนนี้ วันนี้เป็นงานวัดของเรานะครับ มาทำบุญทำกุศลกัน ปิดทองไปบ้าง เงินถวายพระบ้าง ได้กุศลแหล่นักหนานะครับ ครับ อ้าวดีเอาขอให้รวยขอให้รวย เพราะว่าเดือนที่ได้ข่าวน้องมีแฟนใหม่ โอ้ยน้ำใจ น้ำใจสาวชาวบ้าน ช่างเป็นไปได้ ดังสายน้ำเจ้าพระยา พอถึงเดือนสี่เดือนห้า ลำเจ้าพระยาก็แห้งลง เมื่อเดือน11น้ำเริ่มไหลนอง เพ็ญเดือน12พี่และน้องร่วมลอยกระทง แล้วยายเดือนนี้ น้องของพี่รักเริ่มถอยลง เหตุไฉนน้ำใจลงไหลถอยลงเมื่อน้ำเดือนนี้ ครับ ขอให้รวยและมีความสุขนะครับ แฟนเพลงทุกท่านมาจากหลายที่หลายตำบลหลายจังหวัดด้วยกันนะครับ ที่ทราบก็ บ้านอยู่ติดกับรุ่งเพชรแหลมสิงห์ประมาณสัก30 คนน่าจะได้
ตรงไหนอะอยู่ตรงไหน
เขาอยู่บางกรวย
บางกรวยนะครับจรัญ97 แยก 8 ผมจำได้
ยัง ไม่รู้นั่งตรงไหนนายยกมือซะก่อนโอ้สาธุ
ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยชูมือ
นี่
ครับ
ไปถามบอกว่าพี่ น้ำท่วมเหมือนกันไหมก็บอกท่วมเหมือนกัน
ครับผมตกลงรับก่อน
ครับขอบคุณนะครับ น่า หล่อ น่าเขาบอกว่านี่เขาบอกว่าหล่อเหมือนเดิม
เสียงยังไม่ตกยังหลอมเลย ครับ
เสียงยังไม่ตกแต่สีมันตกไปนิดนึงเพราะว่ามันดำขึ้นหน่อย สบายสบายเพราะเราอยู่ทะเลนะ
อ่ะนี่ผม มีอะไรมาเนี่ย
อ้าวคุยสิ
อ่ะมีซีดีครับผมครับผมครับ
นี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยว รุ่งเพชร แหลมสิงห์นักร้องแผ่นจริงต้องคำพระราชทาน
ตัวจริงเสียงจริงหรือเปล่าครับเนี่ย
ตัวจริงเสียงจริงสิ
ครับผมครับ
อมตะชุดเดิม
ชุดเดิมนะครับ
เขาเขียนอย่างนี้ด้วย
เขียนว่าไงฮะ ครับ
081-933-1782
เลขที่บ้าน
เลข
อ๋อ
เบอร์โทรศัพท์ของผม
ผมนึกว่าเลขที่บ้านขนาดนี้
และก็บอกว่างี้ รุ่งเพชร ช่วยประกาศให้หน่อยเพราะว่าของผมนี่เองนะครับไม่ใช่อื่น
ครับผม
มีผลเดือนหกแล้วแต่พัฒนาความรักเจ้าขาโชครักไม่เดือนแรม ยิ่งโตยิ่งสวยวันศาสตร์ขาดน้องสงกรานต์บ้านนามอต้นผ้ากบจำศีล ในนี้นะครับทั้งหมด
มีหมดแล้วถ้าเกิดใครต้องการได้เลย
แต่ใครต้องการก็เขาให้รางวัล100
เดี๋ยวมี
บาท
100 บาท
ให้เข้าไปเลยเอาถือไว้
ให้เข้าไปเลยครับผม
ช่วงนี้
ครับผมขออนุญาตผมชอบไมค์ตัวนี้
หมาย
ผมชอบ
ตัวนี้เหรอ
ครับตอนนี้ผมพูดแล้วเสียงหล่อกว่าตัวนี้
ตัวนี้ก็ได้
ครับผม
เอาได้ทั้งนั้นเหรอวะ
<laughs> ครับเรียนเชิญพบกับรุ่งเพชรต่อครับ
เอา จะขอเงินรางวัลสองคนเขาบอกว่าขอ แล้วแต่วาสนาหน่อยสิอ่ะเปิดเลยลูกปรบมือหน่อยสิครับชาวบางกรวย เดี๋ยวมีเพลงมันๆให้ท่านนะครับ คนสวยเต้น พี่บอกแล้ว ว่าแล้วแต่วาสนา สุดแต่โชคชะตา จะเข็นจะฆ่า หรือว่าจะส่ง ได้มาเจอน้องก็วาสนา แล้วโฉมยง ถ้าวาสนาของพี่ไม่ส่ง พี่เองก็คงจะสิ้นหวัง พี่บอกรักก็เพราะพี่รัก จะหลงพี่หักใจไม่ลงสิ้นวาสนา น้ำตาจึงหลั่ง สงสารเธอน้องอย่าให้พี่มองประน้องชัง อยากมีแฟนเป็นฟ้าเป็นวัง จะจนก็ช่าง ขอให้มีคู่ น้องนั้นมีวาสนา จึงมีเสน่ห์ถึงใส่เพชรทองของเก๋ รับรองว่าเท่คนมองไม่รู้ แต่วาสนาของพี่มันสั้น จุดจูคนเขาไม่อยากเลี้ยวดู เหมือนต้มปลาทู ค้างคืนแท้ๆพี่บอกแล้ว ว่าแล้วแต่วาสนา จึงต้องเสียน้ำตาเจ็บใจนักหนานอนดีนอนแผ่ เห็นหน้าพี่แล้วจะทำเหมือนดัง เห็นตุ๊กแก เพราะวาสนาของพี่มันแย่เหมือนดังตาแก่ขอทาน คนที่ขายนั้นใครรู้ไหมน่ะ นั่นแหละคือพุ่มพวงสองแล้วนั่นน่ะ ถ้าร้องบนเวทีทั้งร้องทั้งเต้นมันสุดมันเลยน่ะ นั่นน่ะวานอีน้อง ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวพุ่มพวงสองแล้วน่ะ ให้แดนเซอร์สวยทุกคนนะ เห็นน้องนั้นมีวาสนา จึงมีเสน่ห์ถึงใส่เพชรทองทองเก้ รับรองว่าเท่คนมองไม่รู้ แต่วาสนาของพี่มันสั้นจุดจู คนเขาไม่อยากเลี้ยวดู เหมือนต้มปลาทู ค้างคืนแท้ๆพี่บอกแล้ว ว่าแล้วแต่วาสนา จึงต้องเสียน้ำตา เจ็บใจ นักหนานอนนี่นอนแผ่ เห็นหน้าพี่แล้วจะทำเหมือนดัง เห็นแก เพราะวาสนาของพี่มันแย่เหมือนดังตาแก่ ขอทาน ขอบคุณครับ เอาใครจะเอาซีดีของรุ่งเพชรไปฟัง ในที่นอนก็ได้ในรถก็ได้ฟังได้ตลอดนะครับเอาช่วงนี้ ผมจะร้องเป็นเพลงที่ผมได้รับเกียรติอย่างสูงสุด 20 เดือนพฤศจิกายนปี 2514 อันดับหนึ่งของชาติ1,800,000 ฝากคะแนน ผลเดือน 6 จากพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันนะครับมอบให้หนึ่งไอเดียวนี้ครับ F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  ไหนปรบมือดังนิดที่ดังนิดที่ สาธุขอให้รวยขอให้รวยอีกสักครู่พบรางวัลภัยลูกเพชรพบรางวัลภัยลูกเพชร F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  อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำกบมันก็ร้องงึมงำระงมไปทั่ว ท้องนา ฝนตกทีไร คิดถึงควันใจ อ่อนนา แม่ดอกสะดู ป้านา น้องเคยเรียกข้า ขอดอกสะดาว อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกปล่อยโปรยหัวใจน้องโอยโอยคิดถึงแม่ดอกการเข้า ฝนตกลงมา คิดถึงควันตาน้องเจ้า ไม่เจอหน้าน้องแม่เงาหรือลืมรักเราเร็วแก้วตา ถามว่าฝนเอ้ยทำไมจึงตก ตอบว่าฝนตก เพราะกบมาร้องเรียกฝนบนฟ้า ถามว่าพี่เอ้ยทำไมร้องไห้และหลั่งน้ำตา ตอบว่าหัวใจ ต้องข้าคิดถึงแก้วตาจึงร้องไห้ อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกปล่อยปล่อยพี่ยังมาลง ยืนคอย น้องจนพี่ปวดหัวใจ ฝนตกพรำพรำพี่ยิ่งระกำมองไม่คงพี่ต้องตากฝนคนหน้าใจ น้องจากพี่ไป เมื่อเดือนหกเดือน ด็อกเตอร์ชดิน ไม่ทราบว่านั่งอยู่ตรงไหนบอกว่า ให้รุ่งเพชร แหลมสิงห์ร้องครูลำดวนชะชะ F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  ถามว่าฝนเอ้ยทำไมจึงตก ตอบว่าฝนตก เพราะกบมาร้องเรียกฝนบนฟ้า ถามว่าพี่เอ้ยทำไมร้องไห้และหลั่งตา ตอบว่าหัวใจ ของข้าคิดถึงแก้วตาจึงร้องไห้ อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกปล่อยปล่อยพี่ยังมาลง ยืนคอย น้องจนพี่ปวดหัวใจ ฝนตกพรำพรำพี่ยิ่งระกำมองไม่ พี่ต้องตากฝน คนหน้าใจ น้องจากพี่ไป เมื่อเดือนหกเดือน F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  ติ๋วติ๋วเว้ยหรือว่าไอ้พึ่งก็ได้ เอาแผ่นให้พี่เขาแผ่นหนึ่ง เขาให้เงินรางวัลมา100 บาทนี่ไงนั่งนี่เห็นไหมใส่เสื้อนี่ แม่ใส่เสื้อนั่นแหละที่ยกมือนะ ตรงไปนี่นานไหมนั่น พึ่งอย่างนี้นั่นนี่ตรงพี่ไปเนี่ยตรงเป้งเลยเนี่ยตรงนี้ นั่นแหละนั่นแหละพี่ยกมือนั่นน่ะนั่น อ้าวช่วงนี้ ที่เขาขอครูลำดวนมา เอาผมจัดไปชักช้าเสียเวลาเพราะว่าเดี๋ยวมีกังวานภัยลูกเพชรต่อจากผมและมีโคสิตรบคุณต่อจากกังวานภัยไปเลยว่างั้นเอาไปให้เต็มที่เลยวันนี้นะครับ เอา ครูลำดวน กบจำศีลสงกรานต์บ้านนามอนพักผ้า ติดต่อเลยครับ ไอเดนเซอร์มา เพลงชาติไทยดังกอง สองโมงเช้า ธงพื้นกาวผิวเบา บนตะไคร้ เด็กน้อยตรงหน้าธงชัย ผิวสบายเป็นสง่า ปากด้าน รูลำดวนใจดีเด็กรีสอง นำเด็กร้องเพลงชาติอย่างชาติชานเป็นแสงเทียนส่องป่ามาช้านาน อุดมการของครูผู้อารี เป็นครูใหญ่ครูน้อยผ่านโรงเสร็จ สอนเสด็จ จากทม ถึงป.4เงินเดือนพอยาได้ชนปี แต่บางทีต้องขอ ข้าวหลวงตามตอนเพลเพลเดือนเก้า ราวันพุธ ครูโดนฉุดหายไป ในกลางป่า เด็กน้อยคอยครูผู้เมตตา จนปี กว่าไม่เห็นหน้าครูลำดวน แอบเต้นแบบนี้ ขอบคุณครับ เป็นครูใหญ่ครูน้อยผ่านโรงเสร็จ สอนเสด็จ จากประถม ถึงป.4เงินเดือนพอยาได้ชนปี แต่บางทีต้องขอข้าวหลวงตามตอนเพลเพลเดือนเก้า ราวันพุธ ครูโดนฉุดหายไป ในกลางป่า เด็กน้อยคอยครูผู้เมตตา อนิจจาครูโดนฆ่ากลาง ป่า ดง ขอบคุณที่ท่านให้เงินรางวัลมา และมาแล้วใจจากท่านครับ ตามด้วยกบจำศีลสงกรานต์บ้านนาและกระหมอนทอดผ้าเลยครับ ลุกขึ้นเต้นได้นะครับแดนเซอร์ข้างล่างอะไร กบจำศีลรอบนี้ชาๆครับ หลังจากจบรุ่งเพชรแหลมสิงห์ไปแล้วพบ กังวานไพลูกเพชร พี่โคสิทธิ์นพคุณครับ กบ มันจำศีล จึงไม่ ได้ยินเสียงกบ เคยร้องอบอบระเบงเซ็งแซ่ไปตามท้องนา เงียบและวังเวงเสียงเพลงเคยดังลั่นฟ้า เงียบหายหน้าตาผู้คนบนหากันอึ้งคะดึงกลับมาแล้วนะ หายหน้า ไปพักหนึ่ง เพราะหัวใจถูกดึงรักหลอกจนซึ้งจึงพึงรบระคำเงียบไปคลายกบจำศีลจึงไม่ได้ยินกบร้องงำกลับมาด้วยใจทุกคำลืมแล้วรอทำรอยร้าวเข้าใจ กบเลิกจำศีล ได้ยินเสียงร้องสดใส ตอนนี้ไม่รักใคร ขอรับใช้ร้องเพลงให้แฟน โอ้ แฟนเพลงจ๋า หันหน้า มาแขนต้อนรับรุ่งเพชรที่หนาแน่นเหมือนดังแฟนแฟนได้เคยเมตตา เพลงฝนเดือนหก กบร้องดังลั่นกองฟ้า ลืมแล้วหรือแฟนจ๋ารุ่งเพชรกลับมาแฟนเพลงอีกแล้ว เงียบไปได้ก็จำศีลจึงไม่ได้ยินก็ร้องงำกลับมาด้วยใจชุ่มช่ำลืมแล้วรอยช้ำรอยแล้วข้าวใจ กบ เลิกจำศีลได้ยินเสียงร้องสดใส ตอนนี้ไม่รักใคร แต่ขอรับใช้ร้องเพลงให้แฟนโอ้ แฟนเพลงจ๋า หันหน้า มาแทนตอนรับรุ่งเพชรที่หนาแน่นเหมือนดังแฟนแฟนได้เคยเมตตา เพลงฝนเดือนหก กบร้องดังลั่นกองฟ้า ลืมแล้วหรือแฟนจ๋ารุ่งเพชรกลับมาแฟนเพลงอีกแล้ว เสียงปรบมือหน่อยครับ ทุกคอยดูอ้าวรอบนี้กลองยาวทั้งสองเพลงเลยเอาเพราะ ใกล้สงกรานต์พอเราผมคงเคยรับคิวนะ อีหนูเต้นแบบนี้หนู ประเพณีไทยเมื่อสมัยกันเก่าก่อน เล่นแอบต้อนลูกพวงพวงมาลัย สุดสงกรานต์สนานสนุกกันพอใจ ที่วิ่งไล่น้องกลบมือทุบนาง ที่เข้ากอดน้องยังออดทำเยี่ยงไง คืนเดือนหงาย บ่อที่จูบลงทุกทาง นอนตัก สัญญารักข้างกองวาง จนแสงเดือนจางที่ไม่ยอมห่างน้องไปไกล ลืมน้ำคำของพี่เสียหมด ปีนี้คงอดเที่ยววันละตกงานเดือนงาย ก็อย่างเขาเรื่องดีแล้วน้องนี่พี่ไปไหน หรือเจ้าไปมีแฟนใหม่ลืมเราวิ่งไล่ในวันสงกรานต์ รักกันมาแต่เมษาวันที่เก้า เราปีนี้เราขาดคู่เขาเราลมบาน คืนวันเพ็ญแสงเดือนเด่นเป็นพยานกับเพจลงทานก็เรามาเล่นสงกรานต์ที่บ้านนาเรา อาบักกวยสู้เขา ลืมน้ำทำน้องพี่เสียหมด ปีนี้คงอดเที่ยววันสงกรานต์เดือนงาย มาอย่างเขาเดือนดีแล้วน้องนี่พี่ไปไหน หรือเจ้าไปมีแฟนใหม่ลืมเราวิ่งไล่ในวันสงกรานต์ รักกันมาแต่เมษามันที่เก่า เราปีนี้เราขาดคู่เขาเราลมบานคืนวันเพ็ญแสงเดือนเด่นเป็นพยานกลับเถิดลงทานก็เรามาเล่นสงกรานต์ที่บ้านมาเรา เอา อีหนูก็แทกหนัก เอาปรบมือหน่อย เอามอนซ่อนผ้าต่อเลยไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้าไปขึ้นเลยดนตรีขึ้น เอามอนซ่อนผ้า อย่างงั้นเข้ามาอย่างงั้น กำลังมันจะหยุดนะ เอามอนซ่อนผ้าตุ๊กตามาข้างหลัง นั่งเคลิ้มไม่คอยระวังตุ๊กตาอยู่หลังระวังจะถูกตี จบจากเพลงนี้ พบกังวานถ่ายรูปกันครับ เอ้าวันตรุษสงกรานต์สนุกสนานกันน้องพี่ สาวสวยโสภี หนุ่มก็รอดีเชิญทางนี้นั่งร้องวง เต้นมอนซ่อนผ้าถือตุ๊กตาบนรอบวง ถ้าใครนั่งงงระวังข้างหลังให้ดีเอ้าระวังข้างหลังให้ดี น้องถือตุ๊กตาวนเวียนมารอบวงนี้ สวยแท้คนนี้ งามจริงมันดีใจของพี่นี่รักนาง ที่มัวคิดเธอนั่งงงเซ่อไม่ระวัง น้องมาข้างหลังปวดก้นโอ้ยกับตัวนี้เจ็บต้องตาจอนี้ พี่ถือตุ๊กตาบังแล้วนะระวังให้ดี เธอคอยดูสิ น้องต้องถูกตีแน่คราวนี้นะน้องนาง เดินผ่านนงยาวพี่แอบเอาตุ๊กตาวาง วนมาอีกครั้งนางไม่หนีพี่ตีไม่ลงรักนางตีนางมาให้ลง อ้าว วันนี้วันสงกรานต์ น้องถือตุ๊กตาวนเวียนมารอบวงนี้ สวยแท้คนนี้ งามจริงมันดีใจของพี่นี่รักนาง ที่มัวคิดเธอ นั่งงงเซ่อไม่ระวัง น้องมาข้างหลังปวดก้นโอ้ยกับจอนี้เจ็บต้องตาจอนี้ พี่ถือตุ๊กตาบังแล้วนะระวังให้ดี เธอคอยดูสิ น้องต้องถูกตีแน่คราวนี้นะนาง เดินผ่านนงเยาพี่แอบเอาตุ๊กตาวาง วนมาอีกครั้งนางไม่หนีพี่ตีไม่ลงรักนางตีนางไม่ลงเอ้ามอนซ้อนผ้าตุ๊กตามาข้างหลังนั่งเผลอไม่คอยระวังตุ๊กตาอยู่หลังระวังจะถูกตี เยี่ยม ครับขอบคุณนะครับขอให้รวยอย่าเจ็บอย่าจนเด้อเอาไว้แค่6-7 เพลงแค่นี้ก่อนร้องมากเดี๋ยวเพื่อนฟังเอา <laughs> เอาพิธีกร
ครับ
หลานรักขึ้นมาก่อนขึ้นมาปรึกษาหารือกันก่อน
เผอิญจัดคิวอยู่ด้านหลัง
ดีมาก
ครับเป็นยังไงสนุกไหม
พอใช้ได้
เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็สนุกอยู่ด้านหลังเหมือนกัน
มีอะไรก็ว่าไปตอนนี้
ไม่ว่าอะไรละเหนื่อยไหมวันนี้ร้องเพลง
ไม่เหนื่อยเอาต่อไปจะได้เป็นหน้าที่ของหลาน
ครับผม
เอาใครมาก็ให้ท่านโชคดีร่ำรวยนะครับอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องแฟนเพลงทุกท่านคิดประสงค์สิ่งใดลุล่วงสำเร็จสมปรารถนาทุกท่านทุกประการครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวย
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับอีกหนึ่งท่าน